สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนๆ มาทำแกงหน่อไม้ใส่ปลาทูเค็ม และใส่ผักกะแยงด้วยค่ะ หรือจะเรียกผักกะแยงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นวัตถุดิบที่จะทำค่ะ เป็นหน่อไม้พร้อมน้ำย่านางนะคะ ซื้อมาจากตลาดนัด นี่ก็เป็นเครื่องปรุงทั้งหมด เป็นผักแต่งกลิ่นหอมๆ ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านยุคไอทีก็จะเขียนรายละเอียดให้ใต้คลิปอีกทีค่ะ อันนี้เป็นเครื่องตำแจ่วไปทานเคียงค่ะ แล้วก็นำพวกผักสมุนไพรที่เป็นเครื่องหอมนะคะ ที่จะใช้ทำแกงมาซอยมาหั่นมาทุบบุบเอาไว้ เพื่อที่จะเอาใส่ในแกงค่ะ ก็เป็นเครื่องที่จะใช้ใส่ในแกงนะคะ ให้มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลางนำหน่อไม้ที่พร้อมแกงค่ะ มีน้ำย่านางมาด้วยจากตลาดค่ะ หน่อไม้เขาทำอ่อนสวยดีมากเลยค่ะ เคยซื้อมาแกงในรอบก่อนนะคะ แม่บ้านยายทีเคยทำไปคลิปครั้งก่อนนั้นใช้แต่น้ำปลาร้าปรุง แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป แล้วก็พริก วันนี้ใช้เป็นพริกแดงสดค่ะ อันนี้เลยสำหรับสูตรเฉพาะในวันนี้ค่ะ ใส่เนื้อปลาทูเค็มค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่คุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะ แม่บอกว่าถ้าต้องการให้แกงหน่อไม้อร่อยต้องใส่เนื้อปลาทูเค็มลงไปด้วย แล้วตัดเอาส่วนหัว เลือกเอาตรงที่เป็นตรงไส้ตรงที่มีขี้ของมันขมๆ ออกก่อนนะคะ เลือกเอาเฉพาะส่วนเนื้อ เอามาละลาย เอาน้ำนัวค่ะ นอกจากจะมีความนัวแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำหอมของปลาทูเค็มด้วยค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์ของการแกงแบบอีสานขนานแท้ อร่อยมากๆ ค่ะ สูตรนี้คุณแม่เคยทำให้ทานค่ะ จำได้ นี่ค่ะ ทำง่ายๆ พอละลายหมดแล้วอย่างนี้แล้วก็ถือว่าได้ส่วนหนึ่งของความนัวแล้วค่ะ เติมพริกหยวกลงไปนิดหน่อยค่ะ สร้างสีสัน ต่อไปก็มาปรุงนัวด้วยผงชูรสเฉพาะคนที่ทานนะคะ คนลงไปให้ละลายในน้ำแกงค่ะ แล้วก็มาตักชิมรสชาติดูค่ะ เพราะว่าเราใส่ลงไปแล้วไม่รู้จะนัวแค่ไหน แล้วก็ชิมดูก่อน รสไม่ได้ แล้วก็มาเติมน้ำปลาร้าขวดลงไปอีก เท่ากับปริมาณน้ำแกงที่ให้มันพอเหมาะนะคะ ถ้าเพื่อนๆ มีปริมาณของน้ำแกงน้ำยะนางเยอะก็เติมเพิ่มลงไปได้ค่ะ อันนี้สัดส่วนก็คือตาม ที่ น้ำที่เขาใส่มากับ หน่อไม้ค่ะ ความนัวไม่ได้ก็เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดหน่อย น้ำปลานี่อย่าเติมเยอะนะคะเพื่อน น้ำปลานี่ทำให้อาหารเค็มไวมาก แล้วก็มาตักชิมรสชาติอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าได้รสอร่อยแล้วก็คือเสร็จสิ้นและรสชาติ เหลือแต่ผักแต่งกลิ่นหอมที่เราทำวันนี้ก็คือผักกระแยงค่ะ ผักกระแยงหรือว่าผักขยงก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ชะอมกับใบแมงลักค่ะ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารอีสานขนาดแท้ที่ ทานมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานแล้วค่ะ อร่อยมากๆ กลิ่นหอมด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ที่เป็นลูกอีสานก็จะ คุ้นชินกับ รสชาติและกลิ่น อร่อยกลิ่นหอมๆของผักกระแยงนะคะ ที่ใส่ลงไปในแกงหน่อไม้ค่ะ เราจะนำไปทานเคียงกับน้ำพริกที่จะทำ ท้ายคลิปวันนี้ อันนี้เป็นของแถมนะคะ เป็น แจ่วน้ำปลาร้าที่มีสูตร แม่บ้านยกทีได้ทำในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะคะ เพื่อนๆ ลองย้อนกลับไปชมว่าใช้อะไรปริมาณเท่าไหร่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแถมให้นะคะ พอดีจะทำทาน ในมื้อเช้าของวันเสาร์นี้ก็เลย ทำ แถมมาให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นแกงที่ทำทานที่บ้านนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ผัก กระแยงใส่น้ำนัวจากปลาทูเค็มค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ อย่าลืม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยุคทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ